ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน
คือคนเนี่ยมันเนี่ยคนเนี่ยเชื่อไหมถ้าตัวเองผิดให้อภัยได้เสมอไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นถ้าตัวเองทำผิดนะมันไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกมันไม่เสียหายมากหรอกถ้าคดีประหารชีวิตเนี่ยนะโอ้ยจำคุกตลอดชีพก็พอไม่ถึงต้องกระเข็นต้องฆ่ากันหรอกเนี่ยนะอะไรเป็นต้นเนี่ยนะคือคือถ้าสำหรับตัวเองแล้วคนจะให้อภัยได้เสมอเมื่อตัวเองให้อภัยแก่ตัวเองได้เสมอเนี่ยพระนนท์เนี่ยท่านรู้ตัวว่าท่านนี่พลาดแล้ว เพราะ แทนที่ท่านจะอาราธนาท่านก็ไม่ได้อาราธนาพันการไม่อาราธนาบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้เราผิดคนเดียวพระพุทธเจ้าไม่ผิดเราก็ผิดพระพุทธเจ้าไม่ผิดเพราะฉะนั้นมันก็จะให้อภัยตัวเองเสมอเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามาตอกย้ำให้ตัวเองไม่สบายใจแล้วมีประโยชน์ไหม ก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านก็เนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะช่วยให้ท่านสางซาลงจากความโศกเนี่ยนะ ลำดับนั้นเมื่อพระองค์ ท่านพระนนท์ก็ทูลรับพระดำรัสพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระเจ้าข้านะเพราะพระองค์ให้ไปแล้ว พระนนท์ก็ลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำประทักษิณนั่งแล้วณที่โคนไม้ต้นหนึ่งในที่ไม่ไกลจากที่ตรงนั้นเนี่ยนะ ที่จริงการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ธรรมดาเป็นเรื่องปกติว่าพระองค์นั้นถ้าสมมุติว่าพระองค์มีพระชนมายุร้อยปีเนี่ยนะพระองค์ก็ต้องปรินิพพานตอนอายุแปดสิบปีเพราะว่าพระองค์นั้นจะต้องพุทธสรีระของพระองค์เนี่ยจะต้องบริบูรณ์สมบูรณ์ด้วย มหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการ ถ้าพระองค์อายุอายุยืนต่อไปฟันก็หัก ผมก็งอกอันนี้คือเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายฟันหักผมงอกผิวหนังเหี่ยวย่นอันนั้นร่างกายก็ค้อมลงอาการต่างๆของคนชราก็จะ ปรากฏความชราก็จะปรากฏซึ่ง อ่ะไม่ใช่วิสัยของพระพุทธเจ้าที่จะดำรงอยู่ถึงขนาดนั้นเนี่ยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็คนก็จะโอ้โหน่าสงสารพระพุทธเจ้าจริงเลยเนาะเนี่ยพระองค์ฟันหลอหมดแล้วเนี่ยพระองค์จะฉันอะไรได้แหมฟังอย่างนี้แล้วแทนที่จะอะไรนะกลายเป็นสงสารพระพุทธเจ้าใช่ไหมเอาเอาไปเอามาบอกพระพุทธเจ้าสงสารเรากลายเป็นว่าเราสงสารพระพุทธเจ้าเออมันงงไปแล้วไม่รู้ว่าใครสงสารใครแล้วคะเนี่ยนะ ถ้ามองเห็นพระองค์ป่วยก็กลายเป็นสงสารพระพุทธเจ้า ไม่รู้ว่าใครโปรดใครก็ไม่รู้ใครสงเคราะห์ใครก็ไม่รู้ใครช่วยใครก็ไม่รู้ก็เลยมันจะยุ่งไปหมดเลยถ้าพระองค์ขืนอยู่ต่อไปเพราะฉะนั้นเห็นอำนาจประโยชน์หลายประการพระองค์ก็เลย นะดับขันธปรินิพพานและที่สำคัญเนี่ยพุทธเวไนยที่จะให้พระองค์สงเคราะห์นั้นก็หมดแล้วเนี่ยนะ เสร็จแล้วเมื่อพระอานนท์จากไปนะครั้งนั้นแลมารผู้มีบาปเมื่อท่านพระอานนท์หลีกไปแล้วไม่นาน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงปรินิพพานขอพระสุคตจงปรินิพพานเถิดนะให้ปรินิพพานในบัดนี้เลยเถิดบัดนี้หรือเวลานี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นะพระองค์ก็เปิดโอกาสให้พระอานนท์อาราธนาให้พระชนมายุยืนต่อไปจะได้เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนจำนวนมากพอพระอานนท์ไม่อาราธนา พระอานนท์จากไปมารเข้ามาแทน นะพูดพูดแบบอะไรนะให้นัยยะแก่คนบอกว่าให้ท่านมีพระชนมายุยืนเถอะ ไม่ กับคนที่คนที่ควรจะอวยพรให้อายุยืนจากไปคนบอกว่าตายซะเถอะอย่างนั้นนะนะพูดแบบภาษาชาวบ้านนะว่ามาถึงว่าอีกฝ่ายหนึ่งตรงกันข้ามมาบอกได้เวลาตายแล้วว่างั้นนะนะสมควรที่จะตายแล้ว นะทีนี้ไอ้คำที่ที่มาเนี่ยนะเขาอาราธนาให้พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานเนี่ย เขาก็ฉลาดนะเขาไม่ใช่ว่าคนโง่นะพญามารนั้นเป็นเทพชั้นปรนิมิตปรนิมิตวสวัตตีเพราะฉะนั้นคำที่เขาอาราธนามันต้องมีเหตุผลเขาอ้างอิงเหตุการณ์เมื่อ แรกตรัสรู้เนี่ยนะ เขาอ้างอิงเอาพระพุทธพจน์เมื่อแรกตรัสรู้มายืนยันว่าได้เวลาที่พระองค์ดับขันธปรินิพพานแล้ว คือเรื่องมีอยู่ว่า ในสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยพระองค์ก็ประทับนั่งโพธิบัลลังก์สัปดาห์ที่สองอนิมิสเจดีสัปดาห์ที่สามรัตนจงกรมรัตสัปดาห์ที่สี่รัตนคระเจดีสัปดาห์ที่ห้า อาชาปาลานิโครสัปดาห์ที่หกก็ที่ อะไร อะไรนะราสามุจลินเนี่ยนะสัปดาห์ที่เจ็ดราชายตนะสัปดาห์ที่แปดก็มาประทับที่ อาชาปาละนิโครธอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยมารก็มาอาราธนาให้พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เหมือนอย่างว่าเขาบอกว่า จะอยู่ให้มันลำบากไปทำไมตรัสรู้แล้วก็ไปแต่สบายแต่เพียงคนเดียวพอแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นมากมายอ่ะนะคล้ายๆกับว่าคำอาราธนาประเภทนั้นแหละไม่ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องคนอื่นหรอก เสร็จแล้วพระองค์ก็ได้ตอบ นะก็คือปฏิเสธคำที่มารอาราธนาให้ปรินิพพาน ซึ่งพระองค์ก็ตรัสตอบมารกล่าวกับมารในสมัยนั้นซึ่งมารได้ยกมาอ้างในตอนขณะนี้ว่า ตอนนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนมารผู้มีบาป ภิกษุผู้เป็นสาวกของเราจักยังไม่ฉลาดไม่ได้รับแนะนำยังไม่แกล้วกล้ายังไม่เป็นพหูสูตรยังไม่ทรงธรรมไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ปฏิบัติชอบไม่ประพฤติตามธรรมเรียนกับอาจารย์ของตนจักบอกจักแสดงจักบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกธรรมให้ตื้นจักแสดงธรรมมีมีปาฏิหาริย์คมขีปรับประวาทให้เกิดขึ้นโดยเรียบร้อยโดยสหธรรมไม่ได้เพียงใดดูก่อนมารผู้มีบาปเราจักยังไม่ปรินิพพานเพียงนั้นอันนี้เหตุผลบอกว่าพระองค์ปฏิเสธว่าไม่ ยังไม่ปรินิพพานต้องดูสาวกเราก่อนสาวกเนี่ยนะก็คืออริยสาวกได้แก่ พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์คือพระอริยเจ้าทั้งหลายถ้าหากว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะพระโสดาบันเป็นต้นถ้าท่านเหล่านั้นยังไม่ฉลาด ไม่ฉลาดในอะไรในอริยมรรค ท่านเหล่านั้นยังไม่ได้รับสังวรวินัยปหานวินัยไม่สามารถที่จะแกล้วกล้าในคำสอนเหมือนอย่างว่ายังไม่ได้รับนัยยะจากพระพุทธเจ้าท่านก็ยังไม่แกล้วกล้ากับคำสอนท่านยังไม่เป็นพหูสูตรยังไม่ทรงพระไตรปิฎกยังไม่ทรงพระไตรปิฎกยังจำพระไตรปิฎกกันไม่ได้ และท่านเหล่านั้นน่ะยังไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมคือท่านยังไม่ได้เจริญวิปัสสนาสมควรแก่โลกุตระธรรมหรืออริยธรรมทั้งหลายท่านเหล่านั้นยังไม่ปฏิบัติชอบหรือยังไม่ได้ประพฤติตามธรรม หมายความว่ายังไม่เข้าถึงคุณธรรมชั้นสูงและยังไม่ได้เรียนกับอาจารย์มาเป็นอย่างดีขณะเดียวกันเมื่อเรียนแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกทำให้ตื้นหรือแสดงธรรมตั้งแต่เบื้องต้นจนอริยมรรคเพราะหลักการแสดงเนี่ยต้องแสดงเบื้องต้นด้วยศีลท่ามกลางสมถะวิปัสสนาอันนะปลายที่สุดคืออริยมรรคถ้ายังแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์เช่นนี้ไม่ได้ หรือยังข่มขีลัทธิทิฏฐิหกสิบสองให้เรียบร้อยโดยชอบโดยถูกต้องไม่ได้ เพียงใดมารเรายังไม่ปรินิพพานเพียงนั้น อันนี้ก็เรียกว่าพระอริยเจ้ายังขาดความสามารถไม่มีคุณสมบัติดังกล่าวไปแล้วก็ถือว่าทำอะไรยังไม่เรียบร้อยเนี่ยนะพระองค์เองก็บอกว่าชมแต่พระพุทธเจ้าดีเหลือเกินแต่ช่วยใครไม่ได้เลยหรือช่วยไอคนที่ช่วยก็ยังไปบริหารอริยทรัพย์ของพระองค์ต่อไปไม่ได้เลยเนี่ยนะ เสร็จแล้วอันเนี้ยเป็นคำที่พระองค์ตรัสเมื่อแรกตรัสรู้แรกตรัสรู้ ทีนี้บัดนี้เนี่ยนะ ตรัสตอนที่พระองค์มีพระชนมายุสามสิบห้าบัดนี้พระองค์มีพระชนมายุสี่ แปดสิบแล้ว บอกว่าบัดนี้ภิกษุของพระองค์เนี่ยนะภิกษุผู้เป็นสาวกของพระองค์เนี่ย เป็นผู้ฉลาดได้รับคำแนะนำแล้วทุกท่านเนี่ยก็เป็นผู้แกล้วกล้าเป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรมเรียนกับอาจารย์ของตนแล้วก็บอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกธรรมให้ตื้นแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์คมขีปรับประวาทที่เกิดขึ้นโดยสหธรรมอย่างเรียบร้อย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงปรินิพพานขอพระสุคตจงปรินิพพานในบัดนี้เถิดบัดนี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นะ บอกว่าพระองค์บอกไว้ตอนนั้นว่าภิกษุต้องเก่งมางั้นเธอจึงจะปรินิพพานบัดนี้ก็เก่งอย่างที่พระองค์ต้องการแล้วเพราะได้เวลาปรินิพพานก็เขาเหมือนกับว่าอะไร อะไรนะ เหมือนว่าลงจากบัลลังก์ซะลงซะอะไรเงี้ย ถอนตัวซะถอนตัวซะอะไรพวกพวกฝ่ายค้านก็ค้านทั้งปีทั้งชาตินั่นแหละมันสรุปว่าเหตุผลใดก็ช่างแหละท่านสมควรตายเหมือนกันไอ้พวกที่ประเภทสายประหารใช่ประหารซะประหารซะด้วยเหตุนี้ก็จงประหารฉันใดก็ดีในทางนี้ก็เหมือนกันมารก็เหมือนกัน มารเนี่ยเขาไม่สบายใจเลยที่มีคนต้อง บรรลุที่คนจะตรัสรู้มรรคผลเขาไม่ชอบ เอาบางคนก็บอกเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือด้วยหรือที่จะมีคนริษยา มีริษยาแบบนี้ด้วยหรือบอกมีปกติอย่าว่าบรรลุมรรคผลเลยคนให้ทานมากคนที่ไม่ให้ทานก็ริษยา คนที่รักษาศีลเนี่ยนะคนไม่รักษาศีลก็ไม่ชอบมันไส้คนที่เจริญสมถะวิปัสสนาเจริญงอกงามคนที่ไม่ได้เจริญก็ไม่ชอบ เนี่ยนะคนที่บริบูรณ์ด้วยสุขทั้งหลายไอ้คนที่ ขาดแคลนสิ่งนี้ก็ไม่ชอบคนที่บรรลุมรรคผลปุถุชนก็ไม่ชอบ มันก็มีหลายกลุ่มที่ไม่ชอบพวกนักต่อต้านเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะแก้ได้ก็เนี่ยทำลายพระพุทธเจ้าซะอาราธนาให้พระองค์ดับขันธปรินิพพานเถอะได้เวลาแล้วเนี่ยนะเรียกว่าทำเป็นเหมือนผู้ดีใช่ไหมแต่มารผู้มีบาปผู้มีริษยาอยู่ภายใน เรียกว่ามารผู้มีใจริษยาอยู่ภายในไม่ต้องการให้ผู้อื่นพ้นจากวิสัยของตนคือหมายความว่าถ้าคนอื่นยังอยู่ในวิสัยของตนใช้งานง่ายใช้ให้ไปฆ่าไปทำปาณาติบาตก็ได้ใช้ให้ไปทำอทินนาทานใช้ให้ไปทำชั่วอย่างไงก็ได้แต่ถ้าเกิดพวกเขาเหล่านั้นบรรลุมรรคผลไปแล้ว ตัวเองก็ไม่มีอานุภาพไม่มีอำนาจอะไรเนี่ยนะเรียกว่าล่วงพ้นวิสัยของตนมันก็เรียกว่าพ้นจากบ่วงของมารเมื่อพ้นจากบ่วงของมารก็เรียกว่า ไม่อยู่ในวิสัยมารเมื่อไม่อยู่ในวิสัยมาร มารก็เลยเดือดร้อนเรียกว่า ปาปิมาเรียกว่ามารเนี่ยมารผู้ทำลายสัตว์มารผู้ฆ่าสัตว์ทำสัตว์ให้ถึงความพินาศมารเนี่ยประกอบด้วยธรรมฝ่ายดำ ที่สำคัญรายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่าถ้าหากว่าพระภิกษุทั้งหลายวินยตา ฉลาดโดยมรรคเนี่ยนะหรือว่าพหูสุตตาชื่อว่าเป็นพหูสูตรเพราะมีสุตะมากพระภิกษุต้องทรงพระไตรปิฎกธรรมธระก็คือทรงธรรมคือพระไตรปิฎกนั่นแลเป็นพหูสูตรโดยปริยัติและเป็นพหูสูตรโดยปฏิเวทเนี่ยนะ พหูสูตร เรียกว่าทรงธรรม ทรงธรรมก็ทรงปริยัติและก็ทรงปฏิเวทนะปริยัติก็คือทรงจำพระไตรปิฎกนะเป็นพหูสูตรก็คือบรรลุมรรคผลแทงตลอดโลกุตระธรรมและท่านเหล่านั้นปฏิบัติธรรมสมควรแก่โลกุตระธรรมหรือเจริญวิปัสสนาสมควรแก่อริยธรรมปฏิบัติธรรมอันเหมาะ ปฏิบัติธรรมอันสมควรเนี่ยนะฉลาดในคำสอนของอาจารย์ แล้วก็แสดงธรรมสามารถแสดงธรรมให้สัตว์นั้นพ้นจากทุกข์สามารถแสดงธรรมให้สัตว์นั้นบรรลุมรรคผลนิพพานสามารถที่จะประกาศศาสนาพรหมจรรย์อันสงเคราะห์ด้วยสิกขาสามแล้วก็พระศาสนาคือคำสอนแพร่หลายไปในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายประกาศได้ถ้าเป็นไปตามนี้พระองค์ก็ปรินิพพานมารก็เลยอาศัยคำนี้ที่พระองค์ตรัสบอกได้เวลาสมควรแล้วเนี่ยนะ ทีนี้มารก็อันนี้อ้างพุทธบริษัทที่หนึ่งคือภิกษุทีนี้ก็อ้างบริษัทที่สองอีกว่าก็แล เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเมื่อสัปดาห์ที่แปดตอนแรกตรัสรู้ว่าดูก่อนมารผู้มีบาป ภิกษุณีผู้เป็นสาวิกาของเราจักยังไม่ฉลาด ไม่ได้รับคำแนะนำยังไม่แกล้วกล้ายังไม่เป็นพหูสูตรยังไม่ทรงธรรมยังไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมยังไม่ปฏิบัติชอบไม่ประพฤติตามธรรมเรียนกับอาจารย์ของตนที่จักสามารถบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกทำให้ตื้นแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ สามารถนำออกจากทุกคมคีปรับประว่าลัทธิอื่นที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยโดยสหธรรมไม่ได้เพียงใด ดูก่อนมารผู้มีบาปเมื่อนั้นเราจะยังไม่ปรินิพพานเพียงนั้น นะตอนนั้นพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ก็บัดนี้นะภิกษุณีผู้เป็นสาวิกาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเหตุการณ์ผ่านไปสี่สิบห้าปีบัดนี้ภิกษุณีสาวกของพระองค์เนี่ยนะสาวิกาของพระองค์ก็เป็นผู้ฉลาดแล้ว ได้รับคำแนะนำดีเป็นผู้แกล้วกล้าเป็นพหูสูตรทรงธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นผู้ปฏิบัติชอบประพฤติตามธรรมเรียนกับอาจารย์ของตนแล้วก็บอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกกระทำให้ตื้นภิกษุณีเหล่านั้นก็สามารถที่จะแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์นำออกจากทุกข์ข่มขีปรับประวาทที่เกิดขึ้นโดยธรรมเรียบร้อยเพราะฉะนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะเหตุผลดังที่กล่าวมานี้ก็บอกขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงปรินิพพานขอพระสุคตจงปรินิพพานณกาลบัดนี้เถิดนะนะ บัดนี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเนี่ยนะ มานี่ไม่ไหวเลยนะ นะ มานี่ไม่ไหวเลยเนี่ยนะ น่าสงสารพวกเราเหมือนกันนะ นะทำมารไม่อาราธนาอาจจะได้ฟังธรรมก็ได้อย่างนั้น
ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพา ไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดา นำพาสู่พระนิพพาน